สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมายที่นำมาฝากกันนะคะ
ครับ
รวมถึงเบรกที่สองจะมีสองศิลปินเป็นพี่น้องอ่าจะมาร้องเพลงสดๆให้เราได้ฟังกัน
อืม อา ดูโอ
แล้วก็มาฝากซิงเกิลใหม่กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆตลอดทั้งรายการได้เลยค่ะ
ครับ ส่วนเริ่มต้นวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ไปร่วมยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ที่เข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรไปเมื่อวานนี้ครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้นะครับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงสถาบันสมทบสำเร็จการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ขึ้นทะเบียนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า คน โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาดูกันที่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
ภัยร้ายที่เรายังต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเริ่มระบาดสู่เยาวชนมากขึ้น โดยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เด็กผู้หญิงค่ะ นิยมดูดบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อมาจากว่ามันเป็นความเท่ มันเป็นค่านิยมที่คนอื่นเขาสูบกัน
อืม
กรมควบคุมโรคค่ะเผยถึงปัญหาการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนไทยที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลค่ะโดยนายแพทย์ภานุมาตร ยานเวชกุลนะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคเผยว่าปัจจุบันนะคะมีข้อมูลและหลักฐานทางวิชาการจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพเนื่องจากในน้ำยาและไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าประกอบไปด้วยสารเคมีและสารปรุงแต่งจำนวนมาก ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง เด็กและเยาวชนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายสุขภาพ และส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาว นอกจากนี้ในบุหรี่ไฟฟ้ายังมีส่วนประกอบที่สำคัญได้แก่นิโคติน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดการเสพติด และมีฤทธิ์การเสพติดสูงค่ะ และพบในปริมาณที่มีความเข้มข้นมากกว่าบุหรี่มวนจึงทำให้เด็กและเยาวชนมีโอกาสเสพติดนิโคตินในบุหรี่ได้ง่าย
อืม
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ยาเสพติดอื่นๆในอนาคตอีกด้วยค่ะ
โทษเยอะขนาดนี้นะกรมควบคุมโรคยังเปิดเผยถึงข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้น
อืม
ส่วนใหญ่เหมือนที่พี่จอยบอกเลยว่าเกิดจากการถูกจูงใจจากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสูบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเท่นะเอาสิลองดูไหมถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะตกเทรนนะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำกันตามเทรนกัน
ค่ะ เอาสิเออ อืม
ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่ผิดแล้วก็อันตรายมากๆนะฮะซึ่งเวลาที่เด็กและเยาวชนโดนหลอกล่อเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่มักจะถูกหลอกล่อกันมากเลยก็คือการอ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนเอาจริงไม่ใช่แค่เด็กและเยาวชน
ค่ะ อา ผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่ด้วยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่อันตรายเท่าซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ผิดอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคตินที่มากกว่าในบุหรี่มวนด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้แรงยั่วยุอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือตอนนี้แพ็กเกจพี่จอยคือต้องยอมรับว่าโอ้โหขยัน
อืม เปลี่ยนไง
เปลี่ยนใหม่ๆกันมาเรื่อยๆแล้วก็รูปแบบน่ารักน่ารักเป็นตัวการ์ตูนเป็นนั่นเป็นนี่คือเยอะมากๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีหลายกลิ่นด้วยที่สำคัญคือเขากลิ่นหอมกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อา
ทำกันขึ้นมาเยอะเลยนะฮะซึ่ง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันไปกลบอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าแทบจะหมดเลยนะครับแน่นอนอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าตกใจกรมควบคุมโรคบอกว่าจากการสำรวจนะครับพบว่าปัจจุบันนี้มีเด็กผู้หญิงนะครับที่นิยมสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นอีกด้วย
ค่ะ อืม
แน่นอนบุหรี่ไฟฟ้ายังคงเป็นสิ่งผิดกฎหมายในบ้านเรานะครับหากใครที่พบเบาะแสพบเห็นการจำหน่ายนะครับแจ้งไปได้เลยที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับหนึ่งห้าเก้าเก้าพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูที่โรงเรียนเองนะครับก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืมใช่
เวลาเขาไปทำอะไรแบบนี้เขามักจะทำให้เราไม่ได้เห็นนะ
อา
ไม่ทำให้เราเห็น
ถูกก็แอบไปทำกับกลุ่มเพื่อน
นะฮะ
อยู่โรงเรียนก็ห้องนงห้องน้ำ
อืม
อะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนจอยเองก็เป็นอาจารย์
บางทีนะ อ่า
เดี๋ยวนี้เด็ก ๆ บอกว่าเจอค ครั้งล่าสุดนี้คือเด็กมาก จนตกใจว่าแบบ เออ ทำไมถึงแบบเดี๋ยวนี้ทำตามเพื่อนกันจริง
อืมแล้วรู้ตัวอีกทีเนาะ
ๆ ยังไงก็ฝากด้วยอืม
ปอดหายไปแล้ว
ใช่นะคะ อะ มากันที่อีกหนึ่งปัญหาของเด็กกันบ้าง ก็คือภาวะโรคอ้วนในเด็กไทยค่ะ ที่ปัจจุบันนี้นะคะ เด็กไทยของเรานี่ติดอันดับ สาม ในอาเซียนแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันโรคอ้วน เมื่อวานนี้เป็นวันโรคอ้วนโลกค่ะ แพทย์หญิงอัมพร เบญจมะพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัยก็ได้เผยถึงสถานการณ์โรคอ้วนในเด็กไทยนะคะ โดยจากการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยในเด็กและเยาวชน พบว่าภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนในเด็กมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเด็กเล็กนะคะ หนึ่งถึงห้า ปี มีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนค่ะ เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ห้าจุดแปด
อืม
เป็นร้อยละ สิบจุดหก ค่ะ และเด็กในวัยเรียนก็เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ห้าจุดแปด เป็นร้อยละ สิบห้าจุดสี่
โหมากกว่าเท่าตัวเลยนะ
ในช่วงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเนี่ยยังมีเด็กที่เป็น โรคอ้วนเนี่ยสูงเป็นอันดับสามในกลุ่มอาเซียนนะคะรองจากมาเลเซียและก็บรูไนซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำไปสู่โรคอ้วนในวัยผู้ใหญ่นั่นเองโดยข้อมูลล่าสุดจากการสำรวจสุขภาพประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะพบว่าประชาชนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเป็นโรคอ้วนสูงถึงร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ เลยค่ะทั้งนี้ก็คือพฤติกรรมการบริโภคอาหารกิจกรรมทางกายภาพสภาพแวดล้อมและระบบบริการสุขภาพนะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอ้วนและโรค เอ็น ซี ดี เอส นั่นเองค่ะ
แน่นอนพอสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เตรียมระดมภาคีเครือข่ายนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสี่ระบบด้วยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาโรคอ้วนโดยจะเปลี่ยนระบบอาหารในสถานศึกษานะครับให้อาหารที่มีให้น้องๆนักเรียนกินเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับเปลี่ยนการตลาดอาหารนะครับให้ลดหวานมันเค็ม
ค่ะ อืม
เปลี่ยนระบบบริการสุขภาพมีการคัดกรองด้านโภชนาการนะครับเพื่อให้ผู้ที่เป็นโรคอ้วนได้รับการส่งต่อและดูแลอย่างเหมาะสมและสุดท้ายก็คือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายนะครับเพื่อลดความเสี่ยงโรคอ้วนและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในทุกกลุ่มวัยด้วยครับ
พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะรัฐบาลก็ได้ฝากไปถึงชาวไทยมุสลิมค่ะที่จะเดินทางไปแสวงบุญประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งมีจำนวนกว่า หกพันหกร้อยสาม คนค่ะว่าอยากให้เข้าไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้การหลังแอ่นและไข้หวัดใหญ่ก่อนออกเดินทางภายใต้แนวคิด Health for Hajj ค่ะได้ที่สถานบริการกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พร้อมจะมีการจัดส่งทีมแพทย์และพยาบาลไปดูแลสุขภาพคนไทยระหว่างการประกอบพิธีและเฝ้าระวังติดตามสุขภาพภายหลังจากการเดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยด้วยผู้ที่แสวงบุญนะคะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกัน โรคไข้การหลังแอ่นก่อนออกเดินทางอย่างน้อยเนี่ยนะคะสิบวันค่ะตามข้อกำหนดของกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ค่ะของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งนี่เป็นพิธีใหญ่ซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะมีชาวมุสลิมทั่วโลกเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีมากกว่าสองล้านคนเลยทีเดียวละค่ะ
ครับท่านใดจะไปก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันไว้นะครับเพื่อสุขภาพของตนเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับบางพื้นที่ในกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและนนทบุรีนะครับจะมีการดับไฟในบางพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาแล้วก็บำรุงรักษาระบบการจ่ายไฟฟ้าครับ โดยในกรุงเทพจุดที่จะโดนดับไฟจะมีถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยหกสิบสองแยกสามนะครับจะดับไฟตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงตรงถนนประชาสำราญซอยเทวาพิทักษ์นะครับดับทั้งซอยเวลาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งริมถนนมหาราชใกล้ซอยนกยูงครับดับเวลาเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงตรงนะครับส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับจะมีที่บริเวณริมถนนราชพฤกษ์นะครับที่หมู่บ้านซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒแจ้งวัฒนะนะครับไฟดับเวลาแปดโมงเช้าถึงเที่ยงตรง ส่วนที่สมุทรปราการนะครับจะมีการเปลี่ยนหม้อแปลงจาก สามร้อย เป็น ห้าร้อย ที่ซอยมหาชัยถนนบางนาตราดนะครับเวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงตรงริมถนนสุขสวัสดิ์ถึงสาขลานะครับบริเวณตั้งแต่หน้าแฟลตตำรวจพระสมุทรเจดีย์ถึงหมู่บ้านภูมิใจนิเวศสองไฟจะดับตลอดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงตรง
ค่ะ
ที่ต้องแจ้งไว้เพราะว่าบางบ้านก็จะมีผู้ป่วยอาจจะมีผู้ป่วยติดเตียงหรือแม้แต่เด็กๆที่เป็นเด็กทารกเป็นเด็กเล็กๆอะไรนะฮะก็เวลาไม่มีไฟแล้วมันลำบากจริงๆจะได้วางแผนชีวิตกัน
ค่ะ อืม ช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยนะคะอืมอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ใช่ ครับ
เรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นพี่น้องดูโอน่ารักสดใสจะมาฝากซิงเกิลแรกในการเดบิวต์ของพวกเธอนะคะ กับน้อง PINGPING และน้อง PANPAN กับเพลงถูกจับได้ซะแล้วนะคะ จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที V Precision
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวสามสีนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อน ชั่วโมงนี้ไม่มีใครฮอตเท่ากับสองสาวคนนี้อีกแล้วนะคะ กับหลิงหลิงคองแล้วก็ออมกรณภัทรค่ะ ที่ล่าสุดก็เดินทางไปชมแฟชั่นที่ปารีสแฟชั่นวีคค่ะ เรียกว่าสวยสร้างเรื่องค่ะสำหรับสองสาวหลิงหลิงคองและออมกรณภัทรซึ่งทั้งสองคนก็มาใน
สวยมาก
Total Look นะคะ สวยสง่าจากแบรนด์ Dior ค่ะ เพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ Dior Autumn Winter สองพันยี่สิบห้า ในงาน Paris Fashion Week ที่ปารีสค่ะ ซึ่งขณะที่ทั้งสองคนปรากฏตัวท่ามกลางผู้คนที่มารอต้อนรับกันอย่างเนืองแน่น แฟนๆ นี่คือ พากันตะโกนเรียกชื่อทั้งสองคนดังลั่นเลยนะคะ ซึ่งดูจากหน้าน้องในหลาย ๆ คลิป ทั้งสองคนก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย เรามีแฟนคลับมารอรับขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่น้องเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับการไปปารีสในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการออกจาก safe zone นะคะเพราะปกติเนี่ยเราก็จะมีแฟนคลับอยู่ในเอเชียอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่นี่เป็นการพิสูจน์เลยนะคะว่าแฟนคลับหลิงออมนี่มีอยู่ทั่วโลกจริงๆ ขณะที่ในโลกออนไลน์ก็มีแฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่เยอะมากนะคะ
ขนลุกมากอะ
ที่ได้ไปร่วมงานใหญ่ขนาดนี้จนพูดคุยการติดแฮชแท็กถือว่าติดเทรนด์เลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการโกอินเตอร์ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วสวยอะไรขนาดนั้นโอ้ย
อืมทั้งคู่ออร่าแบบสุดๆ
สวยจริงๆนะ ครับอ่ะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับพี่บอยพี่ป๊อตมาร่วมรายการข่าวสามสีของเรานะครับแล้วก็เชิญชวนไปชมคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สิบหก ปีนะครับล่าสุดเองเมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วครับแถลงข่าวกันไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับบอยป๊อต Our Songs Together Concert คอนเสิร์ตในรอบ สิบหก ปีของ สอง ศิลปินมากความสามารถอย่างพี่บอยโกศิยพงษ์และพี่ป๊อตอุชินนะครับซึ่งพี่ๆเขาบอกนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นการเดินทางกลับไปยังความทรงจำของทุกคนที่โตมาพร้อมกับบทเพลงของพี่บอยพี่ป๊อตนะครับโดยคอนเสิร์ตนี้จะพาย้อนกลับไปสู่ทุกช่วงเวลาเหล่านั้นอีกครั้งผ่าน สี่สิบ เพลงฮิตนะครับที่ตราตรึงใจทุกคนจากช่วงที่ดีที่สุดไปจนถึงรักคุณเข้าแล้วที่เคยเป็นเหมือนลมหายใจของคุณนะครับจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังจะมีแขกรับเชิญคุณพิเศษนะครับมาร่วมสร้างความประทับใจมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพี่นพพรชำนิพี่ตงเหน่งรัตเกล้านะครับคุณกำมลาสุโกศลอาวินัยพันธุรักษ์นะครับรวมถึงแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงอีกด้วยโดย Boy Pod Our Songs Together Concert นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมเอ่อมิถุนายนนะครับขออภัยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับและจะเปิดให้แฟนๆจับจองบัตรในรอบปกติตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และไทยทิคเก็ตทุกสาขาตั้งแต่เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปครับ
ส่วนตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเป็นคู่พี่น้องดูโอเสียงใสขอต้อนรับน้อง PINGPING และน้องปันปันจากค่ายโฮมรันมิวสิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ก่อนอื่นให้น้องๆทั้งสองคนแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ PINGPING PANPAN จากค่ายโฮมรันมิวสิกค่
PINGPING PANPAN จากค่ายโฮมรันมิวสิกค่ะ
น่ารักมากหนูเป็นฝาแฝดกันไหมครับ
ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฝาแฝดใช่ไหมแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเอ่ย
ให้ทายดูไหมคะใครเป็นพี่เป็นน้อง
อุ้ย อุ้ยพี่จอยห่างกันกี่ปีห่างกันกี่ปี
<laughs> ห่างกันสามปี
สามปี
สามปีเหรอ
ค่ะ
แอบเดาแอบเดา
เออคิดเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมพี่สาวใช่ไหมคะ
พี่สาว
ใช่ค่ะ
เออ
เขามีความแบบเป็นผู้ใหญ่
อ่ะถูกต้อง
เอ้ย
มากกว่าน้องไม่ได้ว่าอะไรหนูนะลูกหมายถึงแบบความความความวุฒิภาวะนะมันจะแบบใช่เออมันจะแสดงออกมาแบบนี้แน่นอนอันนี้เราไม่ต้องถามแล้วว่าปกติเวลาศิลปินมาพี่ต้องถามว่าอ่ามารวมตัวกันได้ยังไงแน่นอน
อะไรนะ แบบ เออชายกล้าพูดกล้าตอบอืม ไม่ต้องค่ะอันนี้มามาจากบ้านเดียวกัน
อันนี้ไม่ต้องเขารวมมาตั้งแต่ บ้านเดียวกันเลยนะครับถามแบบนี้ดีกว่าว่าเราสองคนเริ่มสนใจเรื่องของการร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ทำไมถึงสนใจกันทั้งคู่เลยที่บ้านปลูกฝังกันยังไงเอ่ย
อืม
ส่วนตัวของปิงนะคะ คือคุณพ่อชอบร้องเพลงให้ฟังค่ะตั้งแต่แบบเด็กๆเลย
ครับ
พอหนูเริ่มพูดได้ก็ร้องเพลงกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
ที่บ้านแบบคาราโอเกะกัน
ครับ
แล้วพอคุณพ่อเหมือนแบบมีแววนะ ก็เลยแบบส่งไปเรียนค่ะตอนหกขวบ
ฮะ อืม ครับ
แล้วน้องก็แบบตามไปดูตลอด
ก็ตามไปดูเวลาเจ๊ไปแบบว่าไปเรียนไปแข่งไปออกรายการเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็ตามไปดูแล้วก็เหมือนแบบซึมซับมาด้วยค่ะ
อืม
อ๋อซึ่งก็เริ่มด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วที่มากไปกว่านั้นคือเขาเป็นสายประกวดด้วยครับ
ใช่
อ่า
พี่จอย ผ่านการประกวดมาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ ก็แบบประกวดตั้งแต่แบบเริ่มเรียนเลยค่ะ ประมาณแบบหกเจ็ดขวบก็ประกวด
โอ้
ทั้งสองคนเลยเหรอครับ
แค่ปิงค่ะ ส่วนใหญ่น้องจะเป็นแนวแบบตามไป
อ๋อ
cover อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจ
อ่าคือพี่เข้าเข้าก่อนเข้าวงการร้องเพลงมาก่อน
ค่ะแบบ ลงโซเชียลมีเดีย
ครับ
อ่าอืม
ใช่ค่ะ
มีรางวัลรางวัลอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจที่สุดไหม
อ่ามีได้แบบถ้วยพระราชทานค่ะ
โอ้โหรัดไปตอนชมโชว์เลยได้ไหม
อ่า ที่ เอออยากฟังเลยอ่ะ
อยากฟังเลย
ตอนนี้คือที่บ้านมีที่วางถ้วยไหมคะ <laughs> อ่ะซึ่งจริงๆทั้งสองคนเนี่ยมาเดบิวต์ให้เราฟังกับเพลงที่มีชื่อว่าถูกจับได้ซะแล้วนะคะเพลงนี้เป็นเพลงแนวไหนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม
เพลงนี้เป็นเพลงแนวป๊อปค่ะ เป็นเพลงที่เป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่แบบว่าแอบชอบใครค่ะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
เมื่อเราแบบพยายามซ่อนความรู้สึกไว้ก็ไม่เนียน
ซ่อน
แล้วก็เขาก็ถูกจับได้อยู่ดีค่ะ
อืม อ่
ซึ่งเพลงนี้แน่นอนทำงานกับพี่ติ๊กเพลกราว
โอ้โ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างทั้งการทำงานกับพี่ติ๊กทั้งการถ่ายทำ
ฮ
เอ็ม วี กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ติ๊กก็แบบช่วยไกด์พวกเราตลอดเลยค่ะแบบว่าเรื่องการถ่ายทอดอารมณ์เรื่องการร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
อืม
อย่างใน เอ็ม วี ก็จะมีแบบความสดใสน่ารักงี้เนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนถ่าย เอ็ม วี ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดีค่ะ ก็เหมือน
อืม
ครับ
แบบเป็นตัวเรายิ้มแย้มสดใสค่ะ
เออ การทำงานกับคนในครอบครัวมันก็จะสบายใจนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เนอะ
มีน้อง
<laughs> ใช่ไหมไม่
แพ็คคู่
ทะเลาะกันบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยทะเลาะค่ะ
<laughs> ออกรายการบอกยังไม่ค่อยทะเลาะเดี๋ยวกลับบ้านค่อยว่ากันเอาล่ะ
ไม่น้องเขาน่ารักเออ
พูดเล่นพูดเล่นอ่ะ
ดูเป็นแบบว่าเป็นสาย support ซึ่งกันและกันน่ะ
ถูกต้องอ่ะ
เราสัมผัสได้แบบนั้น
สุดท้ายให้ฝากซิงเกิลนี้กันหน่อยทั้งคู่เลยสามารถไปติดตามทั้งคู่ได้ที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็ฝากเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะคะ ถูกจับได้ซะแล้วค่ะ
อืม
สามารถฟังได้ในทุก streaming platform เลยค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถดูมิวสิกวิดีโอได้ค่ะที่ YouTube Home Run Music ค่ะ และติดตามผลงานของพวกเราได้นะคะที่
และ ที่ Instagram PINGPING PANPAN underscore official ค่ะ
ครับ
และเพจ PINGPING PANPAN ค่ะ
อ่ะ
อืม
ส่วน Instagram เดี่ยวก็ ping ping underscore rasarin ค่ะ แล้วก็เพจปิงปิงปันปิงปิงรัสลินค่ะ
ค่ะ
น่ะ
ส่วนของปันนะคะ
อืม
Instagram ปันปัน underscore พิชานันค่ะ
อา
น่ารักขนาดนี้ไปติดตามน้องกันเยอะๆนะครับแน่นอนเชื่อว่าหลายคนอยากดูโชว์สดๆจากน้องๆแล้วนะครับสำหรับเพลงเพลงนี้ถูกจับได้ซะแล้วจากน้อง
ใช่ค่ะ อืม
PINGPING และน้องปันปันมอบเวทีให้เลยนะครับเชิญครับ
ให้เลยค่ะค่ะ
ถูกจับได้ซะแล้ว เห็นหมดแล้วสิว่าฉันทำอะไร จับได้ซะแล้ว รู้หมดเลยสิว่าฉันก็มีใจ ฉันอุตส่าห์แกล้งเนียนไกลๆแกล้งทำเป็นไม่คิดอะไร เห็นหมดแล้วสิมอบตัวเลยละกันว่าชอบเธอ ฉันเก่งมากเรื่องเก็บความลับรู้ไหม ก็ขนาดคนนั้นยังสืบหาฉันไม่เจอ แล้วทุกอย่างก็พังเมื่อฉันใกล้เธอทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้เลยเธอซ่อนใจไว้ตรงไหนก็เธอน่ารักแบบไม่ไหว ถูกจับได้ซะแล้ว เห็นหมดแล้วสิว่าฉันทำอะไร จับได้ซะแล้ว รู้หมดเลยสิว่าฉันก็มีใจ ฉันอุตส่าห์แกล้งเนียนไกลๆแกล้งทำเป็นไม่คิดอะไร เห็น หมดแล้วสิโม้ไปเลยแล้วกันว่าชอบเธอ โว้โอ้โอ้ฉันว่าฉันก็เนียนแบบเซียนระดับเกรด A โอ้โอ้แต่เธอก็มองยังชัดแบบว่าระดับ โฟร์ เค โอ้โอ้ฉันก็ลงไม่พ้นแล้วแหละ I lost my way มันแพ้ทางเธอหมดแล้ว ก็ไม่รู้เลยจะซ่อนใจไว้ตรงไหน ก็เธอน่ารักแบบไม่ไหว ถูกจับได้ซะแล้ว เห็นหมดแล้วสิว่าฉันทำอะไร จับได้ซะแล้ว รู้หมดเลยสิว่าฉันก็มีใจ ฉันอุตส่าห์แกล้งเนียนไกลๆ แกล้งทำเป็นไม่คิด
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
พีที อลูแม็กซ์ ก๊าซหุงต้มถังอลูมิเนียม
มาติดตาม Daily ซี ทรี ยกระดับความรู้ด้านเทคโนโลยีนะคะ ให้เท่าทันโลกยุคใหม่ๆกันนะคะ ดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพจิตค่ะ แล้วตอนนี้อยากได้ที่ปรึกษามืออาชีพเลยนะ ขอแนะนำโครงการหนึ่งของคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อันนี้เขาเปิดให้เราเข้าไปแชท รวมถึงไปพูดไปคุยกับนักจิตวิทยาได้ฟรีค่ะ Here to Heal คือระบบบริการปรึกษาด้านสุขภาพจิตออนไลน์ค่ะ และก็เครือข่ายส่งต่อบริการสุขภาพจิตผ่านการแชทคุย โดยคนที่คุยกับเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นกูรู expert ด้านสุขภาพจิต เหมือนช่วยปฐมพยาบาลใจเบื้องต้นสำหรับคนมีปัญหา การใช้งานก็ง่ายมากเข้าสู่เว็บไซต์ here to heal project dot com ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ จากนั้นกดเลือกเมนูบริการให้คำปรึกษาออนไลน์ เลือกหัวข้อที่คุณอยากจะเข้าไปปรึกษาเลยค่ะ แล้วก็คลิกสัญลักษณ์จุดสามจุดในเครื่องหมายคำพูดมุมขวาล่างเพื่อเริ่มต้นกระบวนการปรึกษากับ Here to Heal การเข้ามาพูดคุยกับนักจิตวิทยาจะช่วยเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกและพฤติกรรมตัวเองนำไปสู่แนวทางการแก้ไขที่เหมาะสมและดูแลจิตใจและร่างกายคุณได้ ใครอยากใช้บริการ สิบโมงถึงสี่ทุ่มผ่านเว็บไซต์ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยค่ะ Post-it นะถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายออฟฟิศขาดไม่ได้ เพราะว่าช่วยเตือนความจำแปะปุ๊บจะได้จำได้ว่าเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อนะคะ ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญ ยิ่งใช้เยอะก็เกิดปัญหาขยะตามมาใช่ไหมคะ เราก็มาช่วยกันแก้ปัญหาขยะนี้ด้วยนี่เลยค่ะ Brave Storming ออกแบบ M-Note เป็น Post-it แม่เหล็กกลับมาใช้ใหม่ได้ลดการใช้กระดาษค่ะ M-Note ก็หน้าตาเหมือน Post-it ทั่วไปนี่แหละค่ะ เบาเขียนง่าย แต่สิ่งที่ทำให้มีความพิเศษคือใช้งานซ้ำได้ด้วย เนื่องจากวัสดุผิวคล้ายกับกระดานไวท์บอร์ด ใช้ปากกาเขียนแล้วก็ลบได้เลย ส่วนด้านหลังมาพร้อมแถบกาวแล้วก็แม่เหล็กติดกับพื้นผิวต่างๆ เรียบรวมไปถึงโลหะได้ จัดเก็บวางง่ายซ้อนกันได้ค่ะ หากเก็บแล้วเทปกาวสกปรกนำไปล้างทำความสะอาดก่อน แรงดูดก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เรียกว่าทำงานเหมือนกับเป็นลูกผสมระหว่างกระดาษโน้ตแบบมีกาวแล้วก็ไวท์บอร์ดที่แยกส่วนได้ โดยที่เขามีขนาดหลายขนาดด้วยนะคะ จัดลำดับตามความสำคัญเนื้อหาให้ชัดเจนขึ้นทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการใช้งาน รวมถึงส่งเสริมแนวคิดใหม่ๆและสนุกกับการทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะสำหรับใครที่มีนวัตกรรมอะไรดีๆนะคะ อย่าลืมส่งแชร์เข้ามาผ่าน Daily ซี ทรี ได้เลยนะคะซีขึ้นช่องทางให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งข่าวกันเข้ามาเลยค่ะ ประเทศไทยจะได้เป็นสังคมในการคิดในการสร้างนวัตกรรมเติบโตไปด้วยโลกแห่งนวัตกรรมที่ไทยสร้างเองค่ะ
ขอบคุณคุณซีด้วยค่ะ
ครับส่วนวันนี้เป็นวันแรกของมหกรรมอาหารแจ๋วแซ่บเฟอร์ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับใครเลิกงานแล้วไปช็อปไปชิมกันเยอะๆครับ ครั้งนี้เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับรวมร้านเด็ดมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้านะครับมากกว่า ห้าร้อย เมนู การันตีความอร่อยจากพิธีกรนักชิมจากทั้ง สาม รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแซ่บพาซ่าและมาวินฟินเฟอร์นะครับซึ่งบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศงานวันแรกนะครับวันนี้เองเต็มไปด้วยนักช็อปนักชิมเยอะมากๆแล้วก็แฟนรายการแฟนช่องสามคือหลั่งไหลไปร่วมงานกันตั้งแต่ห้างเปิดเลยทีเดียวส่วนเวลาบ่ายสามโมงที่จะถึงนี้นะครับก็เตรียมพบกับคู่พระนางอย่างกองทัพพีคและอุ้มอิสยาจากละครแม่เลี้ยงครับจะไปพบเจอกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดนะครับงานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับไปช็อปไปชิมกันได้กับแจ๋วแซ่บเฟอร์ครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิสีแอดวานซ์พรีเซรั่มนะคะ รวมถึงชุดพิธีกรจากกลูโคสแบกกาชูค่ะ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ